สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Highway Rider วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปพบกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์ที่ถือว่าเป็นตำนานของความแรงและความเร็วจากค่ายยักษ์เขียวคาวาซากินั่นก็คือคาวาซากิ นินจา H สอง อาร์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถที่ถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องจักรความเร็วแห่งอนาคต และเป็นหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่หลายคนใฝ่ฝันอยากได้มาครอบครอง พูดถึงชื่อ H สอง อาร์ หลายคนคงนึกถึงความแรงมหาศาลที่เกินกว่าจะเอาไปขี่บนถนนปกติได้ เพราะนี่คือไบค์ที่สร้างมาเพื่อสนามแข่งโดยเฉพาะ และในปี สองพันยี่สิบหก คาวาซากิได้อัปเกรดความสุดยอดไปอีกขั้น ทั้งเรื่องของสมรรถนะดีไซน์และเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้รถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา แต่เป็นเหมือนยานยนต์ที่ก้าวล้ำเหนือขอบเขตเดิม เครื่องยนต์ของ Ninja H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ขุมพลัง สี่ สูบเรียง เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี พร้อมซูเปอร์ชาร์จเจอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ถูกปรับแต่งใหม่ให้มีการตอบสนองที่ดุดันกว่าเดิม มีกำลังสูงสุดเกิน สามร้อยยี่สิบ แรงม้า เรียกได้ว่าแค่บิดคันเร่งเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถพาคุณทะยานไปสู่ความเร็วระดับที่เกินจินตนาการถ้าเป็นสนามแข่งคุณจะสัมผัสได้ว่ามันคือพลังที่แทบจะไม่สามารถควบคุมได้ง่ายๆ ต้องอาศัยทักษะและความกล้าระดับสูงสุด ด้านดีไซน์คาวาซากิได้ปรับโฉมใหม่ให้ H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก ดูดุดันและล้ำอนาคตกว่ารุ่นก่อนก่อนมีการออกแบบแฟริงด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง เพิ่มความสามารถในการรีดอากาศให้ดียิ่งขึ้นมีวิงเล็ตขนาดใหญ่ที่ช่วยสร้างแรงกดในความเร็วสูง ทำให้การทรงตัวมีเสถียรภาพ แม้กำลังทะยานไปเกิน สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงไฟหน้าถูกดีไซน์ใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคม พร้อมระบบไฟเลดที่สว่างชัดเจนสื่อถึงความล้ำยุคอย่างแท้จริง ระบบช่วงล่างและเบรกก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโช้คอัพจากโอลิงที่ปรับแต่งมาให้รองรับแรงมหาศาลจากเครื่องยนต์และความเร็วสูงสุด คาลิปเปอร์เบรก Brembo แบบ Radial Mount คู่หน้าช่วยหยุดรถที่มีพลังเกิน สามร้อย แรงม้าได้อย่างมั่นใจพร้อมระบบ เอ บี เอส และระบบควบคุมการลื่นไถลที่ฉลาดกว่าเดิม ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวหลายแกนทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุด นอกจากนี้คาวาซากิยังใส่เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Smart Ride System เข้ามาใน H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก เป็นระบบที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนและแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นแรงจี้อัตราเร่งรอบเครื่องยนต์ หรือแม้กระทั่งข้อมูลเส้นทางในสนามแข่ง ทุกอย่างสามารถเก็บบันทึกและวิเคราะห์ได้ เพื่อให้ผู้ขับขี่พัฒนาทักษะของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ของ H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้หลายคนขนลุก ทุกครั้งที่กดคันเร่งจะได้ยินเสียงหวีดของซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่แหลมคม ผสมกับเสียงคำรามของเครื่องยนต์สี่สูบมันคือเสียงที่ทำให้คนรักความเร็วรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ยิน และนี่คือหนึ่งในเสน่ห์ที่ทำให้ H สอง อาร์ เป็นรถที่ไม่เหมือนใคร แม้ว่า H สอง อาร์ จะไม่สามารถนำมาวิ่งบนถนนทั่วไปได้ แต่สำหรับนักสะสมและผู้ที่รักความเร็วในสนามแข่ง รถคันนี้คือสุดยอดผลงานที่คาวาซากิตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพสูงสุดของวิศวกรรมญี่ปุ่น และในปี สองพันยี่สิบหก มันก็ยังคงยืนอยู่ในจุดสูงสุดของวงการซูเปอร์ไบค์ สรุปแล้วคาวาซากิ นินจา H สอง อาร์ สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์แต่คือสัญลักษณ์ของความแรงความล้ำสมัยและความสุดขีดของเทคโนโลยีการขับขี่ สำหรับใครที่ชื่นชอบความเร็วเหนือจินตนาการ H สอง อาร์ คือความฝันที่กลายเป็นจริงบนสนามแข่ง และแน่นอนว่าชื่อนี้จะยังคงอยู่ในตำนานของโลกมอเตอร์ไซค์ไปอีกยาวนาน นี่คือรีวิวจาก Highway Rider ถ้าคุณชอบความเร็วชอบความแรงและอยากติดตามรถซูเปอร์ไบค์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้มาร่วมสัมผัสความเร้าใจไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ